สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 5 มกราคม 2569 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 72 72 รางวัลเลข 5 ตัวล่าง เลขที่ออก 88 772 88 772 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 04 04 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 104 104 รางวัลเลข 5 ตัวบนเลขที่ออก 63104 63104 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 5 ธันวาคม มกราคม 2569 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า